บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีมอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิตะอาลาวะบะเราะกาตุฮ์ นี่เป็นโครงการตออามิลมิสกินครั้งที่สามสิบเก้า อันนี้พี่น้องเป็นพี่น้องไทยพุทธอยู่หมู่บ้านควรหมู่เท่าไหร่นะ
หมู่สองครับ
หมู่สองฮะ ครั้งนี้เป็นครั้งที่สามสิบเก้าคือปีที่สี่ วันนี้มีพี่น้องจาก มหาลัยฟาตอนีเป็นทีมงานวิจัยเกี่ยวกับพหุวัฒนธรรม แล้วก็อยากจะให้ตัวแทนจากมหาลัยฟาตอนีได้พูดคุยกับพี่น้องหน่อยครับ เชิญสตาร์บัคก่อนยา
ครับ ผมอาจารย์มูฮัมหมัดคอยานะครับจากมหาวิทยาลัยฟาตอนีนะครับก็รู้สึกยินดีเป็นอย่างยิ่งที่ได้มา เยี่ยมเยียนพี่น้อง เอ่อถึงแม้จะ ต่างศาสนานะครับแต่เรามีความผูกพัน มีความรักใคร่
ครับ
และก็เราให้เกียรติซึ่งกันและกันและก็ใน ช่วงโอกาสนี้ ในทีมงานของ คณาจารย์ทุกคนนี้เป็นอาจารย์จากมหาวิทยาลัยฟาตอนีนะครับ
ครับผม
อยู่ในโครงการของวิจัย มัสยิดในการสร้าง สันติภาพ
ครับ
ในจังหวัดชายแดนภาคใต้รวมถึงจังหวัดปัตตานีซึ่งเป็น
ครับ
ส่วนหนึ่งของมัสยิดอัลมุฟลิฮีน
ครับ
นะครับข้างนอกเนี่ย
Ya kecek malu sik.
อยากจะถามถึงความรู้สึกนิดนึง ว่า ทางทีมงานของมัสยิด ที่มาให้ความช่วยเหลือ
ครับ
มอบสิ่งของนะครับถึงแม้อาจจะไม่ไม่มากนัก
ครับ
แต่ความรู้สึกของพี่พี่พี่ชื่ออะไรครับ
สมพรครับ
สมพรครับพี่สมพร
สมพร สมพรครับ
ครับ รู้สึกยังไงครับ
ไม่ก็ ผมรู้สึกดีใจมากที่เลยที่ว่า
ครับ
แต่ละ แม้กระทั่งเราอยู่กันคนละศาสนาแต่เขายังมีมาเอื้อเฟื้อในศาสนาพุทธ
ครับ ครับ
บางสิ่งบางอย่างผมบอกเลยไม่ไม่อยากจะพูดมาก
ครับ
อืม
เพราะมันอยู่ ทุกเป็นละเป็นปีแล้วล่ะที่เขามาให้
เหมือนกับชั้นชั้น ครับครับ
ครับอันนี้ผมครับเนี่ย
สองปีแล้ว
ครับ
ผมยังยังซึ้งนะครับไม่ใช่ว่าผม ไม่คิด
ครับ
ผมยังคิดอยู่
ครับครับ
ครับคือทุกสิ่งทุกอย่างคือ ขอบคุณมากเลย
ครับ
คนเราแม้กระทั่ง ต่างศาสนากันแล้วแต่แต่เอามาปุ๊บเราก็คือใจหนึ่งน้ำเดียวกันในปัตตานีเหมือนกันคนไทยด้วยกัน
ครับ ครับ
ครับ ผมบอกให้ตรงๆเลยว่าเราก็ถือ เราคนไทยด้วยกันไม่ต้องเป็นนับถือศาสนาอะไรดีแต่ว่าเอาความดีกัน
ครับเราไม่มีความแตกต่าง
ครับ ครับไม่มี
ทุกคนเป็นพี่น้องกัน
ครับ ครับผม
ครับ
แต่นี่ผมยังบอกตรงๆว่า ซึ้งมากเลย
ครับ
ได้ได้แล้ว
ยายยายพูดนิด
พูดเลย
ได้แล้ว
นิดนึงครับ
นิดนึงนิดนึง อ่ะพูดดิ
แรงไม่ออกใช่หรอ
แรงไม่ออก
อืม
ก็แรงแรง
ได้แล้ว
แรงแรงนิดนิดน้อย
แรงไม่ได้แล้ว
ก็ก็นั่นแหละแรงได้แล้ว
อืม เดี๋ยวนี้แม่งแรงอะไรเยอะ
ครับ
แรงไม่ออกซะแล้ว
ครับครับ
มา
ก็ขอบคุณพี่สมพร
ครับผม
นะครับ แล้วก็ทีมงานจากมหาวิทยาลัยฟาตอนี
ครับ
คงจะมาเยี่ยม
ไม่ผม
ในโอกาสต่อๆไปนะครับ
ก็ก็นี้ผมบอกแล้วขอบขอบคุณนะครับทุกทุกทุกคนที่มาตรงนี้ครับ
ครับ
ครับครับ
ผมขอบคุณขอบคุณด้วยเลย
ขอบคุณมากครับ
ว่าเอออิสลามากูม
อ๋อ
อัสสลามุอะลัยกุม
ผมก็เกิดตรงนี้
ครับ
อยู่ตรงนี้ครับ
ครับ ขอขอให้พระเจ้าอัลลอฮ์นะครับดลบันดาลใจให้พี่สมพร
هل لك سر
เป็นทรงเปิดใจให้ทางนำทั้งโลกนี้และก็โลกหน้านะครับ
عند الله بينك أنت وبين الله؟
ครับ รวมถึงคุณคุณแม่ใช่ไหมครับ ครับ ขอบคุณมากครับ
เจอ
โชค
هل لك
หน้า
โชคโชคดีมีสุขนะครับ
صدقات
โชคดีมีสุขอายุยืน
تخفى
ครับ
لا يعلم؟